โอ้ยแม่ง
500,000
เฮ้ยมีคนมามีคนมาระวังระวังแคบ
โอ้เชี่ยแม่งแล้ว
มีคนมาแล้ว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 
อ๋อตัวเมื่อกี้
เฮ้ยลงเต็มเลยลงเต็มเลย
มันเดินมาเต็มเลยนะเมาส์ก่อน
เอา
เนี่ย
แม่ง
เมา
ขึ้น
ไม่ได้
มาไม่ได้
โอเคโอเคถอยขึ้นนอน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 แล้วไม่โดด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 
เอา
เรามันไม่เอาผม
โดดไม่ได้พี่โดนตันรัวๆเลยโดนตันรัวๆเลยใช่
โดดไม่ได้เหรอ สวนได้ไหมข้างหลังลงมาหน่อยครับ
ส่วนไหม
ลงมาหน่อยครับ
เฮ้ยลงมาหน่อยดิลงมาหน่อยลงมาหน่อย
ดูซีไหม
เดินมาครับเดินมาเดินมา โหตาโอ้
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตรงนี้ผมแคปไปแล้วอะไม่มีใครลงอะ แคปไปแคปไปแคป ตายหนึ่งโอเค
ได้หนึ่ง
แฮกเกอร์แฮกเกอร์อยู่นี่ แฮกเกอร์อยู่นี่เอามัน
เชียร์ผมไม่มีสต็อกเกอร์เก็บไว้
เฮ้ยโห
บล็อกอยู่
นี่ผมตาม ดักคู่อยู่พี่
ตายแล้วตายแล้วแฮกเกอร์ตายแล้วปะ
โอ้เกือบ
โอเค
ดักคู่ดักคู่ดักคู่
ได้หมดเอ้ยไม่ต้องกลัวได้หมดได้หมด
โอเค แล้วก็มีตัวหนึ่งวิ่งหนีไปตรงนู้นผมไม่ขึ้นมาละ
เออเซตาโอแตกหมดเลยเหลือแต่พ่อคุม
ตาโอ้สี่ไป
ไอตัวนู้นผมไม่รู้นะว่าผมเก็บของไว้ยังนั่นนะที่
แม็กอะ